นี้เนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับคือเพื่อนบ้านบอกว่าปกติ ลุงแกก็จะอยู่บ้านคนเดียวเท่าที่เห็นนะ
อืม
รู้แค่ว่ามีลูกชายอยู่สองคนแต่ว่าลูกเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ทีนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเอาเป็นว่าช่วงค่ำๆเนี่ยตำรวจไปถึงเนี่ยก็ไปตรวจสอบพื้นที่ตอนนี้กำลังตามล่าตัวคนร้ายอยู่นะครับทุกผู้ชมครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักลักษณะทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ หมู่บ้านคลองจันทร์วิลล่าสี่ ถนนรามคำแหงแขวงและเขตสะพานสูงกรุงเทพ หน้าบ้านจะมีรถจอดอยู่คันหนึ่งมิตซูบิชิแลนเซอร์สีดำนะ ในรั้วบ้านเนี่ยมีรถยนต์จอดอีกคันหนึ่งแต่ว่ามีผ้าเนี่ยคลุมเอาไว้ ที่ประตูทางเข้าบ้าน มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณหกสิบเจ็ดปีเสียชีวิตอยู่นะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ คือสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูกมีดแทงเข้าที่หน้าอกแล้วก็ตามร่างกายด้วยนะมีบาดแผลอยู่หลายแห่งด้วยกัน นี่ฮะอยู่ตรงประตูทางเข้าตัวบ้านเลยนะครับ จากการสอบถามชาวบ้านในละแวกเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ได้ยินเสียงของผู้ตายร้องขอความช่วยเหลือ
ค่ะ
ก็วิ่งมาดู มาถึงเนี่ยเห็นว่านอนเสียชีวิตอยู่ตรงประตูในตัวบ้าน
ด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ย
เท่าที่ทราบคือผู้ตายเนี่ยเคยแต่งงานนะแต่ว่าเลิกกับภรรยาไป รู้ว่ามีลูกอยู่สองคนนะเป็นลูกชายแต่ว่าลูกชายเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ซึ่งผู้ตายเขาก็ไม่ได้สุงสิงอะไรกับเพื่อนบ้านมากนักทำงานเป็นตัวแทนซื้อขายหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยอายุเยอะละ
ค่ะ
อย่างปัจจุบันอายุหกสิบเจ็ดเขาก็ออกจากงานมาแล้วก็อยู่ที่บ้านนี้คนเดียว รู้ข่าวอีกทีคือวันนี้อ้าวได้ยินเสียงเหมือนกับร้องขอความช่วยเหลือมาดูเนี่ยถูกแทงเสียชีวิตไปแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงดังมันดังแบบว่าดังมากอ่ะดังตุ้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 งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะดังแค่นี้แหละเสียงกระแทกแล้วก็บอกเออ
อา
ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ย
อา เป็นเสียงคนร้องช่วย
อืมอย่าฆ่าอย่าฆ่าอะไรอย่างงี้ไงเขาเลยกลัวไงข้างบ้านเขากลัว
อา อ๋อ อืม แล้วตอนที่พี่กรรมการเข้ามาเนี่ย เจออะไรไหมในพื้นที่น่ะ?
ไม่ไม่เจอก็เงียบ
เงียบกริบเลย
เพราะก็พี่มากับรปภ มาช่วยกันเพราะว่าพี่อยู่คนเดียวก็กลัวนะผู้หญิงเนาะ
อือๆ อืม
ก็เลยบอกเออรปภมาช่วยพี่ดูหน่อยแล้วก็ไปช่วยเรียกก็ได้พอดีเห็นประตูเปิด
ค่ะ อือๆ ค่ะ
แล้วมันเงียบแต่แต่เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเงียบไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
อ่าพี่ก็เลยว่าอุ้ยน่าเป็นห่วงเนาะ
อืม อืม
แล้วเราก็เขาพูดบอกว่าเอออย่าฆ่าอย่าฆ่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
พี่เอ๋ก็เอามาว่าเออมันเงียบไปแล้วนะพี่เอ๋ก็อะไรเงี้ยอ๋องั้นเดี๋ยวพี่ไปดูก็ได้กัน
อืม อืม
รปภก็มาด้วยก็ไปช่วย
อืม
ชะโงกดูว่าเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยให้ช่วยอะไรไหมอะไรอย่างนี้
แต่ก็เงียบ
มันก็เงียบก็ไม่มีอะไร
อืม
แล้วพอดีพี่ก็ตะโกนว่าบ้านมันมืดเนี่ย
อืม อืม ๆ
พี่เอ๋ก็เอาชะโงกเอาอ่ะ
อืม
ไปดูว่าเห็นมีรอยเท้าเขาก็อยู่สองคนรู้สึกพ่อลูกแต่ว่าลูกเขานานแล้วนะก็ไม่เห็นน่ะเห็นแต่พ่อเขา
อืม
อ่ บ้านพักหลังเกิดเหตุที่เจอศพนี้อยู่ในท้องที่สอนอบางชันนะฮะ
ค่ะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่มานะครับคือล่าสุดเนี่ยชุดสืบสวนบอกว่าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในรอบที่เกิดเหตุ ไปได้ภาพตอนประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้นะครับ เห็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะยังระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร เดินออกมาจากบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ทำของตก จากนั้นก็ก้มไปหยิบของแล้วก็รีบเดินออกไปอย่างท่าทีมีลักษณะแบบลุกลี้ลุกลน
ค่ะ
ดูต้องสงสัย เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของชายวัยหกสิบเจ็ดปีคนนี้หรือเปล่า ฝ่ายสืบสวนกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม แล้วก็ต้องสอบพยานแวดล้อมเพิ่มเติมด้วยรวมทั้งติดตามหาครอบครัวของผู้ตายด้วย นี่ฮะ แต่คาดว่าผู้ชายที่ออกมาจากบ้านหลังนี้ก็ต้องรู้จักกับผู้ตายนี่แหละใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ
ไม่งั้นเขาจะเข้ามาได้อย่างไรนะแล้วก็เดินออกไปเหมือนกับทำของตกแล้วก็หยิบของแล้วก็ออกไปอย่างลุกลี้ลุกลน
ค่ะ
ครับ